สวัสดีคะ่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงกี้นะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะคุณวันแล้วก็คุณเบียจากช่องสนธยาเบียะคะ่ะวันนี้เราทั้งสามคนนะคะก็มาทำรีแอคชั่นนะคะเอ็มวีของลิซ่านะคะชื่อเพลงว่าลาลิซ่านะคะเฮ้ยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นตื่นเต้นมากตอนนี้ <มา S 1> เราก็ากำลังเขาดาวนะคะรอเป็นอาทิตย์ละรอเป็นอาทิตย์ทำไมไม่มาเรเนี่ยถอยหลังแล้วเฮ้ยแล้มาดีไม่มาผิดไปไหนที่ <laughs> ว่าผิดแอปเอ้ยยิงผิดแอปเรวเลยมาแล้วกูปิดกูปิดไปแล้วเนี่ยกูปิดไปแล้วเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งมันต้องไม่ใช่ไอเดียมันไม่ใช่มันไม่ใช่อีเดียไอ้เนี้ยมันไม่ใช่ออฟฟิเชียลมึงดูนี่อยู่นี่ตื่นเต้นไงไปถอยหลังบ้านไหนมาเนี่ย

ไป,ลไปลยล้วอยงหูอยู่เด้อทำเองมั้ง่ย ไม่ได้นับเลยอ่ะโลกอยู่เมื่อกี้อุ๊ยชนีแฝบอ่ะขนลุกขนลุกจริงจริงดูโอ๊ยมีท่าเต้นด้วยอ่ะตรงตรงชนบุรีป่ะเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวไปที่นี่ที่เจมบีแล้วเดี๋วไปแต่งโค้ฟดีป่ะเออต้องมีต้องมีแน่นอนอันนี้โลเลยคอนเซ็ตเนี่ยสวยเ็ไหมเหนมีนี่แลยมีชาา้่ะนี่ไฟล์รูแวม่อือ สวยนะเออไม่ค่อยเห็นใครใส่ชดากับหน้าม้านะแบบโฟกัสเป็นใคร,รอเออ,อ,อดีนะไม่ขัดไม่ติดอะไรเลย จบจบแล้วดีมากมีความแบบโชว์ความเป็นฮงเป็นไทยเนาะก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ติดไม่ได้ขัดเลยก็คือแบบสมูทลงตัวไปหมดเลยแล้วก็ชุดสวยทุกชุดทุกชุดเออแล้วก็เพลงติดหูด้วยถ้าเต้นก็น่าจะไปเต้นตามกันได้ง่ายๆนะคะก็ะที่เรารอคอยไหมสมสมดูแบบแต่ว่ารอผิดช่องไเปิดปิดช่องไม่ได้ดูมกไมได้ดูแอคเคาเลยเออดรแบบรีบไย ก็แบบออมันห่อยอะไรเป็นวันวะาไม่จีกแกงก็วะไม่งง,งความโป๊ะแตกนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด s subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย